เมื่อวันที่ สาม มีนาคมที่ผ่านมาสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือ สวนท จัดงานพิธีประสาทเกียรตินิยมกิตติมศักดิ์ต้นแบบคนดี คนทำดีต้นแบบสังคมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับรางวัลคนไทยตัวอย่างครั้งที่ สิบเอ็ด ในโครงการกิจกรรมรณรงค์การทำความดีนะคะเพื่อมอบให้แก่บุคคล องค์กร นักธุรกิจ นักบริหาร ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานอย่างยั่งยืน ภายใต้คุณธรรมจริยธรรมอันดีนะคะ อีกทั้งสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นำไปปฏิบัติตาม โดยมีพลตรีหม่อมราชวงศ์วัยวัฒน์จักรพันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าว ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง และบุคคลองค์กรนักธุรกิจนักบริหารนะคะ ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวนะคะ ในสาขาผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น คือ ดร.ดวงตาอ่อนเวียงนะคะ ผู้รับใบอนุญาตนะคะ วิทยาลัยเทคโนโลยีเอกวรรณยโสธรนั่นเองค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ดีๆอีกรอบนึงเพราะว่าดรมารับรางวัลอีกแล้วเป็นรางวัลคนไทยตัวอย่างหรือว่าผู้บริหารสถานศึกษาตัวอย่างค่ะค่ะก็วันนี้อยากจะ มาพูดคุยหรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ในส่วนของโรงเรียนที่ดรได้ดูแลหรือว่าบริหารจัดการอยู่เนื่องจากว่าโรงเรียนที่ดรทำอยู่ตอนนี้เรามาตอกย้ำความเชื่อมั่นและก็ความมั่นใจของตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนการจัดการเรียนการสอนของดรที่ทำอยู่ตอนนี้ดรเองได้ขยายหรือว่าเปิดขอบเขตเกี่ยวกับการเรียนการสอนเป็นในรูปแบบของโรงเรียนนอกระบบด้วยคืออย่างนี้ตอนนี้ดรเองเนี่ยดูแลในส่วนของโรงเรียนทั้งนอกระบบแล้วก็ในระบบซึ่ง ดรเองและก็คณะผู้บริหารเนี่ยเล็งและมองเห็นตรงกันว่าเราน่าจะมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบของโรงเรียนนอกระบบด้วยเพราะว่าอะไรตอนนี้สังคมไทยเราเนี่ยต้องการคนที่มีองค์ความรู้ความสามารถจริงคำว่าจริงคืออะไรที่จริงทุกสถานศึกษาเนี่ยดีเหมือนกันหมดนะ ที่ไหนเรียนเนี่ยดีหมดแหละแต่เพียงแต่ว่าเราต้องตอบโจทย์ให้ตรงจุดยิ่งเด็กอีสานที่ดรอยู่ก็คือจังหวัดยโสธรโรงเรียนที่ดูแลอยู่ก็ในเครือเอกวันเกือบทั้งหมดเนี่ย การจัดรูปแบบการเรียนการสอนดรเองเน้นย้ำโรงเรียนนอกระบบอยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับโรงเรียนนอกระบบ คืออะไรก็คือโรงเรียนที่เปิดสอนเป็นรายชั่วโมงมีใบประกาศนียบัตรให้ดรเองดูแลอยู่ห้า ห้าโรงเรียนเกี่ยวกับสาขาที่ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริบาลหรือว่าโรงเรียนของไฟฟ้าช่างยนต์นะคะแม้กระทั่งสาขาการตลาดเพราะว่าจะเห็นได้ว่า สามสี่ปีที่ผ่านมาวิกฤตวิกฤตเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมากดรเองก็ได้ขยับขยายสาขาเกี่ยวกับสาขาระยะสั้นก็คือเรื่องของธุรกิจพยาบาล หรือว่าโรงเรียนระยะสั้นเกี่ยวกับผู้ช่วยพยาบาล เรื่องของเด็กเล็ก และก็ผู้สูงอายุทำไมต้องทำอย่างนี้ เน้นย้ำนะคะ การเรียนที่ตรงจุดผู้เรียนเองต้องเลือกว่าคุณอยากเรียนอะไร คุณถนัดด้านอะไร ถ้าคุณถนัดคุณมาเลือกเรียนกับเรา คุณอยากเรียนเรื่องของการตลาดมาเรียนกับเรา เรียนไฟฟ้า เรียนช่างแอร์ หรือแม้กระทั่งเรื่องของผู้สูงอายุและก็เด็กเล็กมาเรียนกับเรา ผลการเรียนคุณสามารถนำไปเทียบโอน เข้าโรงเรียนเขาเรียกว่าอะไร โรงเรียนเกี่ยวกับรับเทียบโอน ซึ่งของดรเองเนี่ยทั้งโรงเรียนนอกระบบ แล้วก็ในระบบสามารถนำผลการเรียนมาเทียบโอนได้ คุณเรียนคุณมีองค์ความรู้สามารถไปทำงานได้เลยทำงานแล้วคุณอยากเอาความรู้ที่คุณได้ได้เรียนมาเนี่ยเอามาเทียบโอนกับเราเครือเอกวันพร้อมที่จะเทียบโอน เนื่องจากว่าหลายคนตั้งคำถามมันเทียบโอนได้จริงหรือเปล่า ต้องบอกอย่างนี้ ตัวดรเองเนี่ยเปิดโรงเรียนทั้งนอกระบบและก็ในระบบ ซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาตแต่เพียงผู้เดียว อยากบอกอย่างนี้ค่ะ โรงเรียนนอกระบบของดรเอง เรียนคุณเรียน แปดสิบ ชั่วโมง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ชั่วโมง คุณเรียนเลย พอเรียนเสร็จแล้วคุณนำผลการเรียนนั้นมาเทียบโอน เอาผลการเรียนมาเรียนปวช ปวส คุณสามารถเรียนได้สั้นลงอันนี้คือรายละเอียดที่ดรอยากฝากไว้ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณเรียนได้ คุณเลือกเรียนระยะสั้นก็ได้ แล้วนำผลการเรียนมาเทียบโอน อาจารย์พร้อมที่จะจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ให้พวกคุณมีทางเลือกมากกว่าเดิมค่ะ เอาอย่างนี้นะคะ ดรเองเนี่ยจะฝากเอาไว้ ดรเอง ดรดวงตาอ่อนเวียง มีโรงเรียนในระบบและก็นอกระบบ อยากให้ทุกท่านได้ติดต่อมาถ้าท่านสนใจอยากเรียนระยะสั้นก็ติดต่อมา เราพร้อมที่จะให้ทุกท่านน่ะได้เข้ามาสัมผัสว่าเฮ้ยการเรียนแบบนี้เรียนได้จริงไหมเทียบโอนได้จริงไหมติดต่อที่ดรโดยตรง ดรดวงตาอ่อนเวียง ฝากเบอร์โทรไว้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง แปด ห้า ค่ะ